สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาชมฟาร์มหอยมานิตฟาร์มนะครับทุกคน นี่คือตอนกลางคืนนะครับ จะพามาชม หอยตอนกลางคืน อันนี้คือหอย หอยเขาจะขึ้นมาตอนกลางคืนนะครับ นี่เป็นอาหารของเขานะครับทุกคน มีกบด้วย เพราะว่าเป็นบ่อกบเดิมนะครับ แต่ก็เลี้ยงหอยไว้ด้วย ด้วยกันนะครับทุกคน นี่ครับกบ บางตัวก็จะเป็นอาหารของหอย อาหารของกบ นี่ครับทุกคน ใช้ประโยชน์จากกบ กบมีไม่เยอะนะครับทุกคน นี่ก็จะมีเชอรี่สีทองด้วยนะครับทุกคนตัวหนึ่ง นี่ครับเหลือง ตอนคืนเขาก็เขียนนะเปลือกสีดำเพราะว่าบ่อเดิมนี่เป็น มีไอ ใบยูคาลิปตัสนะครับ แล้วเขาทำให้เขาเป็น เปลือกสีดำ แต่แต่เนื้อสีเหลืองนะครับ สวยมากเลยครับทุกคน แต่อยู่ลึกนะครับ ไม่ได้จับให้ดู นี่ครับ เชอรี่สีเหลืองทอง แล้วก็จะมี อันนี้เป็นเปลือกสีทองเฉยๆแต่เนื้อสีดำนะครับ เชอรี่มีหลายแบบ นี่ก็พามาดูฝั่งนี้ครับทุกคน ตอนกลางคืนเขาก็จะขึ้นมานะครับ ตอนกลางวันไม่ค่อยจะเห็นหรอก นี่ครับทุกคน เยอะมากเลยครับ ใครต้องการที่จะซื้อเป็นตัน ติดต่อมาทาง YouTube ได้นะครับ ทักมาที่เพจคนบ้านนอกสิบล้านนะครับ ผมเลี้ยงไว้เยอะนะครับ ช่วงนี้ขายกิโลละไม่กี่บาทเอง ขายในหมู่บ้านนะครับ ถ้าต้ม แกะต้มสุกนี้เขาขายกันอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลนะครับ แต่ไม่สะดวกที่จะทำก็เลย ปล่อยไว้นะครับทุกคน ฝั่งนู้นเขาก็จะปีนขึ้นครับ แต่ก็ออกไปไม่ได้เพราะอยู่ในบ่อนี่นะครับทุกคน นี่ก็จะออกไข่ครับทุกคน เขาก็จะออกไข่ข้างๆบ่อนี่เลย อันนี้เป็นใบตองครับ เดี๋ยวเอาออกให้ดู อืม นี่ครับ ค่อนข้างจะเยอะมาก เลี้ยงไว้ มี มีคนมาซื้อตลอดครับ ขายได้ตลอดนะครับทุกคน แต่เราไม่ได้ไปเล่ขายนะครับ อาหารหลักๆก็จะเป็นเนี่ยครับ ผักกาดจองแล้วก็พืชน้ำทั่วไปนะครับ หอยเชอรี่เป็น สัตว์ที่เลี้ยงง่าย กินทุกอย่างนะครับ ที่เป็นพืช นี่ครับ เขาก็จะ ออกหากินตอนกลางคืนครับ นี่ก็จะดิ้นนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปสั้นๆพามาชมบ่อครับ บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ อาหารหลักก็คือเนี่ยใบกล้วยใบอะไรเนี่ยครับ นั่นจะเป็นบ่อตัวเล็กนะครับทุกคน บ่อตัวเล็กอันนู้นเป็นบ่อเชอรี่สีทอง เราจะพาทุกคนไปดูนะครับ อีกคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พามาดูหอยตอนคืนครับ กบด้วยครับทุกคน กบตัวใหญ่มากเลยครับนี่ มีแต่หอยครับ อันนี้ก็มีคนสั่งไว้แล้วประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับ แต่ยังไม่ได้มาเอานะครับ ก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับ ของเรามีเติมตลอดนะครับ เพราะเรามีบ่อของตัวเอง แล้วก็บ่อธรรมชาตินะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ